ยาตามความเหมาะสมนะครับ ถัดมาก็เป็นสิวที่ศีรษะนะสิวที่ศีรษะก็อาจจะมีอาการตั้งแต่อาการคัน อาการปวดนะฮะ ปวดเล็กๆน้อยๆปวดแป๊บๆเวลาหวีผมไปโดนถ้าเริ่มเป็นใหม่ๆนะครับ หรือปวดระบมพร้อมกับมีเม็ด ขึ้นเป็นตุ่มเอามือกดแล้วปวดนะฮะ หรือถ้าปล่อยไว้นานอาจจะมีหนองนะครับตั้งแต่เม็ดเล็กหนองเล็กๆจนถึงหนองใหญ่ๆปวดระบม นะฮะจนลักษณะคล้ายๆฝีก็มีนะฮะ สิวที่ศีรษะพบบ่อยครับมักจะมีอาการร่วมกับรังแคที่ศีรษะด้วยนะฮะ นั้นก็ ควรรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ใช้ยาทายากินตามความเหมาะสมนะฮะแพทย์จะเป็นผู้แนะนำเวลาทายาเน้นนิดนึงบริเวณที่ศีรษะมีผมอยู่นะครับการทายานั้นต้องเปิดผมออกแล้วก็เอายาทาให้โดนบริเวณสิวที่เป็นส่วนที่ หนังศีรษะให้โดนส่วนที่เป็นหนังศีรษะ นะการทายาจึงจะได้ผลดีนะครับ จากสิวที่ศีรษะนะครับมีสิวที่หลบซ่อนนิดนึงในบริเวณหูนะฮะ ก็เกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสิวที่ลุกลามมาจากศีรษะมาที่หูหรือว่าที่ใบหน้านะครับไปที่หู ก็เกิดได้ทั้งใบหูนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของใบหูจะเป็นลักษณะอุดตันก็ได้หรืออักเสบเป็นตุ่มแดงๆเล็กๆก็ได้นะครับหรือมีตุ่มหนองก็ได้ ทีนี้สามารถที่จะเป็นได้ลุกลามเข้าไปข้างในในรูหูได้เลยนะครับในรูหู เวลาเข้าไปในรูหูก็จะมีอาการปวดระบม ในช่องหูนะครับ บางครั้งเอามือจับดึงใบหูดูรู้สึกปวด หรือว่ากดตรงติ่งหูที่อยู่หน้าหูนะครับรู้สึกปวดระบม เวลาปั่นด้วยคอตตันบัดก็จะโดนตำแหน่งที่ปวดชัดเจนนะฮะ และในกรณีเช่นนี้ ถ้ามีสิวตำแหน่งอื่นแล้วเห็นว่ามันลุกลามเข้าไปในหูหรือว่าสังเกตได้ว่ามันมีสิวเม็ดอื่นๆขึ้นอยู่บริเวณใบหูด้วยรวมทั้งมีสิวอุดตันอยู่ตามใบหูด้วยนะก็ คาดเดาได้ว่าอันนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งจาก สิวที่ลุกลามเข้าไป การรักษาก็โดยการทั้งกินยาทายาขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการอักเสบนะฮะ ทีนี้การทายาในหูเนี่ยครับ ยาทาชนิดที่ ทาก่อนล้างหน้านั้นใช้ไม่ได้นะครับเพราะทาเข้าไปแล้วเราล้างออกไม่ได้นะฮะมันเกิดการระคายเคือง นะครับส่วนตัวเจลฆ่าเชื้อที่ใช้ทาหลังล้างหน้านั้นใช้ได้นะครับสามารถที่จะใช้คอตตันบัดแตะแล้วก็ป้ายลงไปเวลาป้ายแหย่เข้าไปก็ให้โดนตำแหน่งที่ปวดก็พอแล้ว พอโดนตำแหน่งที่ปวดก็ปั่นนิดนึงแล้วก็ถอยกลับนะครับอย่า ให้เลยตำแหน่งที่ปวดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปรบกวนเยื่อแก้วหูด้านในได้นะครับ ส่วนสำหรับยาของทางคลินิก ที่เป็นสูตรเฉพาะของที่นี่นะครับ ก็ไม่ใช่ตัวเจลฆ่าเชื้อสิวนะฮะ ตัวนี้จะออกฤทธิ์ได้ดีกว่าเจลฆ่าเชื้อสิวมากนะครับเวลาใช้ก็ใช้ cotton bud นะครับแตะยาเสร็จแล้วก็ปั่นเข้าไปให้โดนตำแหน่งที่ปวดปั่นหนึ่งรอบเสร็จแล้วก็ถอยกลับนะครับ ก็ทำวันละ 1-2 ครั้งนะฮะสิวก็จะยุบหายปวดโดยเร็วนะครับ ก็ทาไปจนกว่าอาการปวดระบม หายสนิทดีถึงจะเลิกนะฮะ สิวที่หูนั่นน่ะมันจะเป็นได้ในหูชั้นนอกเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะเป็นที่เยื่อแก้วหูหรือเลยเข้าไปในนั้นได้นะฮะ ก็เป็นกันอยู่แค่หูชั้นนอกนะครับ สิวที่พบตำแหน่งอื่นก็จะมีเช่นบริเวณขอบตานะครับคือสิวที่หน้าเนี่ยเวลาเป็นเนี่ยก็จะมาหยุดตรงขอบตานะขอบตาตรงนี้ นะฮะ ไม่สามารถที่จะลุกล้ำเข้าไปในตาได้นะครับเป็นอย่างมากอยู่แค่ขอบตา แล้วก็ที่ปากก็จะอยู่แถว ริมฝีปากนะฮะ ในส่วนที่เราทาลิปสติกก็จะไม่มีสิวเกิดนะครับมันก็เกิดได้แค่ตรงขอบนะฮะ ขอบ ในจมูกก็เกิดได้นะครับในจมูกเวลาเป็นบริเวณจมูกมันก็จะลามเข้าไปในรูจมูกนะฮะ มันก็จะมีอาการปวดระบมเหมือนกับในหูนะครับ เวลาใช้ยาก็เหมือนกันก็คือ ใช้ยาของทางเฉพาะของคลินิกนะครับของที่นี่ก็จะใช้ cotton bud แตะยาแล้วก็ป้ายไปตรงตำแหน่งที่ปวดวันละ1 ครั้งถึง2 ครั้งนะครับประมาณสัก4 วัน 5 วันก็หายดีนะฮะ ต่อไปพูดกันถึงสิวในตำแหน่งอื่นนะครับเมื่อกี้ไล่ไปแล้วไปถึง หลังแล้วไหล่แล้วนะครับ แผ่นอกแล้วถัดมาล่างลงไปก็ในร่มผ้าละนะฮะทีนี้ ในร่มผ้าก็เป็นได้ครับเป็นได้ ตำแหน่งที่พบบ่อยในร่มผ้าก็จะเป็นตำแหน่งที่ ต้นขา ด้านหลังนะเวลาเรานั่งอยู่ในต้นขาด้านหลังบริเวณก้นนะครับ บริเวณนั้นก็จะเป็นได้ตั้งแต่อุดตันก็ได้อักเสบ ตุ่มแดงเล็กๆก็ได้หรือว่าตุ่มแดงใหญ่ๆจนถึงมีหนองก็ได้นะครับ นั้นก็ ต้องคอยตรวจคอยเช็คดูนะครับว่ามีสิวอยู่ในร่มผ้าบ้างไหมนะฮะ ทีนี้สิว ในร่มผ้าเนี่ยนอกจากว่าจะเป็นเราพบบ่อยนะครับว่าอยู่ที่ต้นขาด้านหลังหรือบริเวณก้นนะฮะแต่ด้านหน้าก็เกิดได้นะครับเกิดได้ บริเวณด้านหน้า บริเวณซอกหนีบต่างๆก็เกิดสิวได้นะครับ แม้แต่ บริเวณอวัยวะเพศก็สามารถที่จะเกิดได้นะฮะสามารถที่จะเกิดได้นะครับ ลักษณะการเกิดก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นอุดตันเป็นก้อนไขมันหรือจะเป็นลักษณะอักเสบนะตุ่มหนองก็เกิดได้อาการปวดอาการคันก็มีได้เหมือนกันนะ ถัดลงไป ก็จะเป็น แถวขานะขาด้านบน ขาท่อนบนนะครับขาท่อนบนก็เกิดได้นะฮะ รวมทั้งต่ำลงไปเข่าแข้งก็เกิดได้แต่ก็ โอกาสเกิดน้อยกว่าในตำแหน่งที่กล่าวมาต้นๆนะครับ เพราะว่าลักษณะของต่อมไขมันมีน้อยกว่านะฮะแล้วก็ มันไม่อยู่ในตำแหน่งของอับชื้นนะแล้วก็มันความมันก็จะไม่มากนะครับแล้วบวกกับเวลา ชำระล้างร่างกายก็อยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะทำความสะอาดได้โดยง่ายนะครับ ตำแหน่งที่พบน้อยก็คือตำแหน่งแขนนะครับแขน ตั้งแต่ข้อศอกลงไป นะจนถึงมือพบได้น้อยนะครับ แต่ก็พบได้นะฮะ